เคยขายทรัพย์ที่ดินที่มีเอกสารเป็นนส3หรือไม่คะ
นส3บ่เคยขายเคยขายแต่นส4นส4ก็คือโฉนดครุฑแดงนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้านส3นั้นมันมาใจเนาะบ่เคยขายเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยอะที่เรียนรู้เรื่องนายหน้าเรื่องขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสิ่งที่จะได้รับข้อมูลมาเสมอว่าอย่าไปขายเลยนส3ขายเฉพาะที่ดินที่มันเป็นนส4นะอย่างเงี้ยเพราะว่านส3เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่องตามมานะครับแต่จริงๆแล้วว่าถามว่าน่าขายไหมมันต้องดูที่ทำเลด้วยครับว่าทำเลบางทำเลเนี่ยมันอยู่ไกลนี่หมายความว่ามันอยู่นอกเมืองแต่ว่ามันยังมีที่ดินที่อยู่ในเมืองบางแปลงเนี่ยทุกวันนี้เอกสารสิทธิ์เนี่ยยังเป็นนส3อยู่ แต่ถ้านส3ในเมืองเนี่ยก็น่าขายครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นอส4ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเจ้าของเขาอาจจะไม่ได้ติดตามหรือไม่ได้มีเวลาที่ไปจัดการเรื่องนี้ครับ
ก็คือโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเชียงใหม่ คือมันสามารถเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยเพราะว่าจริงๆมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วเพราะแถวนั้นเป็นนส4หมดแล้ว
ก็คือมันก็จะแล้วแต่เพราะว่าอย่างบางท่านเขารับมา อาจจะมีวิธีการเช็คเอกสารเบื้องต้นไปแล้วเนี้ยว่ารับมาแล้วมันทำได้เขาก็คงรับเนาะแต่ถ้าบางท่านพอดูแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะอย่างบางอันเจ้าของก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยหรือ
อ่า ต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะ